โย่ก็สวัสดีครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใน map ninety-nine nights in the forest นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็จะมีสคริปต์อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นฟังก์ชันภาษาไทยทั้งหมดด้วยนะครับผมก็ชื่อสคริปต์เป็น Vector Hub นั่นเองนะครับผมก็จะมีฟังก์ชันภาษาไทยตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยก็แบบว่าเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับผมเราสามารถดูได้ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Class General หรือว่า Teleport นะครับผมตอนนี้พี่ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันที่พี่จะมาบอกนะครับผมตอนนี้พี่ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันที่พี่จะตอนนี้พี่ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันที่มันโกงมากๆเลยนะครับผมก็คือ Auto Management Fishing ตรงนี้นะครับผม Mini Game Fishing ตรงนี้นะครับถ้าพี่อ่านผิดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการที่แบบเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะครับผมเพราะว่าเปิดตรงนี้ไปมันจะสามารถตกปลาอัตโนมัติหรือเปล่าก็ถ้าเปิดแล้วนะครับผมเราก็ถือเบ็ดมาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สังเกตเอานะครับผมว่ามันจะสามารถตกปลาอัตโนมัติได้หรือเปล่าก็สังเกตตรงที่เมาส์พี่นะครับผมพี่ก็ไม่ได้กดอะไรมันนะครับผมกดแค่วางตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม กดวางตรงนี้เฉยๆนะครับผมมันก็จะดึงขึ้นให้เองอัตโนมัตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาตัวไหนหรือว่าปลาตัวใหญ่ก็สามารถตกได้นะครับผมก็อย่าลืมอัปเดตเบ็ดด้วยนะครับผมหรือว่าอัปเกรดมันนั่นเองนะอันนี้ก็จะได้แล้วนะครับผมเราก็สามารถเก็บมาได้นะครับถ้าใครแบบว่าทำ level เบ็ดเต็มแล้วนะครับผมก็เอาเบ็ดมาอัปตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมก็อัปไปเรื่อยๆนะครับผมนี่พี่ก็จะตกได้ประมาณนี้แล้วนะน้องชายก็สามารถ teleport หรือว่าจะวิ่งไปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่เลือกวิ่งไปดีกว่านะน้องชายก็ถือว่าแบบใกล้มากๆเลยนะครับผมนี่ก็กินได้นะครับผมก็ถ้าใครขี้เกียจกินแบบตรงนี้นะครับผมเราก็มาปักตรงนี้ได้นะครับผมเราสามารถ auto การกินได้นะครับผมนี่ไง Hunger ตรงนี้นะครับผมถ้ากินอาหารที่เลือกนะครับผมเราก็เลือกเป็นนี่แล้วกันนะน้องชายเบอร์รี่แครอทนี่ก็เลือกเป็นสามอย่างนะครับผมถ้ามันต่ำกว่าแปดสิบมันก็จะกินให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับอันนี้แคมป์ไฟมันน่าจะกำลังลดลงนะครับผมเดี๋ยวพี่ auto ดึงของเข้าแคมป์ไฟให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถทำได้นะอันนี้พี่ก็จะเลือกเป็น refresh ก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่ดึงของมาเยอะมากเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการเลือกนะครับผมว่า coal นี่ก็คือถ่านแล้วก็ chair เก้าอี้นะครับผมก็เลือกไปที่ถังน้ำมันด้วยนะครับนี่เห็นไหมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับผมก็ดึงไอเทมที่เลือกตรงนี้นะครับมันก็จะมาเติมไฟให้เราอัตโนมัตินะครับผมอ๋อดึงดึงเข้าตัวน้องชายอันนี้ไม่ใช่ดึงเข้าไฟน้องชายอันนี้ก็ดึงเข้าตัวนะครับผมก็สามารถเก็บได้นะนี่เห็นไหมเก็บเอามาใส่ไฟเงี้ยนี่เติมไฟนะครับผมก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการดึงของเข้าตัวนะครับผมก็ refresh ไปก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกที่ของที่มันจำเป็นแล้วก็ดึงมาเข้าตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น bandage หรือว่าของที่แบบว่ามันโกงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนด้วยนะครับนี่เห็นไหมพวกปงพวกปืนนะครับเราก็สามารถดึงมาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ดึงให้ดูนะพี่ก็เลือกเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นการดึงเข้าตัวนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะดึงมากองไว้ตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถเก็บได้นะหรือว่าใครที่แบบว่าดึงแล้วมันบั๊กนะครับผมก็ต้องรอไปก่อนนะครับรอให้แบบว่ามันดึงของมาที่ตรงนี้เสร็จนะครับผมมันก็ถึงแบบมันจะยกเลิกให้นะครับผมอันนี้ก็จะ auto ดึงมาตรงนี้นะครับหรือว่าเราจะไปกดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมนี่เราก็ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม ก็ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าแบบสามารถทำได้นะเนี่ยเก็บได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมเอามายัดใส่ตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมฟังก์ชันนี้นะแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็คือการฆ่าศัตรูหรือว่า kill ศัตรูนะครับผมนี้รวมถึงสัตว์ด้วยนะครับผมเราแค่ถือขวานนะครับนี่เห็นไหมถ้ามันอยู่ใกล้ระยะเราประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมมันก็จะตีให้อัตโนมัตินี่เห็นไหมมันอยู่ใกล้นะครับผมนี่สมสมมุติว่าเดินเข้าไปใกล้ๆมันนะครับมันก็จะตีให้อัตโนมัติเลยนะครับผมก็ถือว่าแบบโกงมากๆเลยนะสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ warp กินของนะครับผมเพราะว่ามันหิวต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มดอกไม้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มเหรียญนะอันนี้ก็เปิดไปสองอย่างพร้อมกันมันก็จะเก็บให้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เอาไว้ซื้อ Seed Pack สำหรับไอ้ Fairy นางฟ้านะครับผมก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะใครแบบว่าอยากฟาร์ม Fairy นะครับผมก็เปิดอันนี้สองอันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็น auto ฟาร์มกล่องนะครับผมเก็บของใส่ถุงนั่นเองนะครับก็เปิดได้นะครับผมมันก็จะเก็บของเข้าถุงของเรานะครับผมก็คือ Good Sack ตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บของให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมแต่ก็ต้องสังเกตเองนะว่าของที่มันอยู่ในถุงของเรามันเต็มหรือยังนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ก็ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็วิ่งไป teleport ตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับผมไม่ว่าเราจะเก็บอันนี้ต้องได้นะหรือว่าเราต้องเก็บเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับน้องชายก็ถ้ามันมีฟังก์ชันอื่นที่มันโกงๆเดี๋ยวพี่เอามารีวิวให้นะครับผมตอนนี้พี่ก็ขอ ที พี ไปแคมป์ไฟก่อนนะครับผมนี่ไม่ต้องแบบเดินไปแบบเสียเวลานะครับผมสามารถ ที พี ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราสามารถ auto เติมแคมป์ไฟได้นะครับผมนี่เดี๋ยวพี่เติมให้ดูนะครับเห็นไหม นี่ก็เป็นสี่สิบสามนะครับผมก็เลือกก็ได้นะครับว่ามันแบบต่ำกว่าเท่าไรต่ำกว่าเก้าแล้วกันอะต่ำกว่าสี่สิบแล้วกันน้องชายอ๋อๆๆเนี่ยมันจะเติมให้อัตโนมัตินะครับผมนี่ อันนี้ก็จะน่าจะกำลังแบบทำนะแต่มันไม่มีแบบว่าไอ้พวกนี้ไงอันนี้มันดึงมาแล้วไงนี่ไงเห็นไหมมันดึงมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับผมนี่เติมได้เรื่อยๆอะน้องชายเห็นไหมอัปเป็นเวลห้าแล้วนะครับ ก็อันสุดท้ายนะครับผมที่พี่จะมารีวิวก็คือการใช้ไอเทมเลือดก็คือการเติม Bandage เข้าตัวเองนะครับผมก็คือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเติมให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ auto เก็บของก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมการมองทะลุ player มองทะลุไอเทมก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ก็ขอแนะนำว่าอย่าเปิดหมดนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะ lag บ้างกระตุกบ้างนะครับผมพี่เปิดแค่นี้มันยังกระตุกเลยน้องชายก็ปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนี่เอาไว้เปิดยามจำเป็นนะครับผมก็นี่เป็นปรับความสว่าง brightness นะครับผมนี่เราเลือกได้นะว่าจะปรับความสว่างตรงไหนนะครับผมแล้วก็เดินทะลุหรือว่าจะเป็นการที่เราบินได้ก็มีนะครับผมนี่เห็นไหมพี่เปิดให้ดูนะครับน้องชายนี่ก็จะเป็นคืนใหม่แล้วนะครับผมนี่เราบินได้แบบโกโจเลยนะน้องชายแบบเนี้ย ก็ถือว่าโกงนะก็โกงอะแหละอ๋ออันนี้อ๋ออันนี้มันจะเป็นเฮ้ยๆๆๆๆๆเฮ้ยๆๆๆน้องชายอาพี่ร่วงโอ้น้องชายพี่ตก map งั้นก็อย่าไปเปิดเดินทะลุตรงนี้นะน้องชายเปิดไปปิดไปเดี๋ยวมันทะลุแบบพี่นะก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย